ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผม นักแกล้ง Gaming วันนี้ผมนะ ผมอาจจะแกล้งคนอื่น แต่จะเป็นอะไร แต่จะเป็นใครก็ไม่รู้นะครับ อาจจะโดนแกล้ง ซึ่งวันนี้เราก็จะแกล้งเป็นโจรกันนะครับ หนึ่ง สอง สามครับ โอเคครับ รีบไปเลยครับ เอารถถีบมันหนีเลยครับ มึงก็เอาไปดิครับ รออะไร ปั่นรถถีบหนีเลยครับ ไอ้ มีคนขโมย <laughs> กูเล่น
มึงถ่ายได้ กูไม่ให้นะ
เออ กูไม่เอาก็ได้ กูเป็นนัก YouTube กูต้องถ่ายทุกสถานที่
ไหนกูดูดิ ทำไมมันสีดำวะ
อันนี้กูปรับช่องกับเอง
เอาไป
เออ
สวัสดีครับ ผมโนบินะเอง
สวัสดีครับ ผมคือนักแกล้ง Gaming นะครับ ซึ่งวันนี้ที่เราจะแกล้งคือผมก็จะแกล้งเด็กผู้ชายนั่นแหละ สามคนเนี้ยแหละ ก็จะเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะโดนแกล้งนะครับ โอ้โอ้ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ กูครับ <laughs> กูอาจจะแกล้ง เราสามารถเลือกว่าเราจะแกล้งใครได้นะครับ ซึ่งผมจะเลือกคือ มึงคนเดียวนะครับ มึงเนี่ยคนนี้แหละ ซึ่งผมจะไม่แกล้งแบบวิธีที่โหดร้ายนะครับ เราจะแกล้งแบบวิธีแบบร้องไห้ร้องไห้แบบหนูๆแล้วกันเนาะ เหมือนเด็กอะแหละ เพื่อดูถูกมันนะครับ แกล้งแบบดูถูก ดูถูกหน่อย เออ เอาให้มัน คือมันเถอะ ซึ่งเราจะมาคุยกับมันนะครับ ครับ สวัสดีครับน้องอาร์ม ทำไมหนีกล้องขนาดนั้น กากชิบหายเลย น้องอาร์มจะไปไหน มาให้ผมคุยซะดี อยากคุย เคยดูหนังโป๊ไหมครับ <laughs> ชั่วเอ้ย ไอ้ช็อปเปอร์ชั่ว โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับ
อีกขวดนะครับ
เราจะถามคำถามแบบ เราจะถามคำถามแบบไม่รู้เรื่องครับ ให้น้องเขาได้ฟังครับ คำถามก็มีคือว่า
อะไรชอปเปอร์
คุณเก่งคณิตศาสตร์ไหม
เก่ง
มึงเก่งอังกฤษไหม
เก่ง
ทำไมมึงหนีกล้องขนาดนั้น ทำไมมึงกากจัง ขนาดเขายังไม่หนีกันเนี่ย
กูไม่กล้ามึงจะมาทำอะไรกู มึงจะมาแกล้งกูเหรอ
<laughs> ใช่
มึงอยากกูมึงก็มา
อันนี้ ความจริงช่องนี้เป็นจอมโจรนะเว้ย รู้ไหมว่าจอมโจรอะไร จอมโจรคิดไงล่ะ
กูเป็นขี้หมาสัส ไอ้ กูจะหนีมันยังไงวะ
มึงหนีกูไม่พ้นหรอกเพื่อน เพราะกล้องนี้มันจับการเคลื่อนไหวของมึงหมดทุกอย่างละ เออ ไปไอ้ ไปดีกว่า
เฮ้ยมึงอย่าดมหมูกูเหี้ย โอ้มันยังเจอผมจริงๆดูนะเจอเบอร์
กูเห็นมึงอะ มึงกดทำ มึงทำไม่เป็นหรอกไอ้แม่ย้อย กู
กูไม่ได้ทำ
โอเคครับ ซึ่งช่องแกล้งเกมมิ่งในวันนี้ เราก็จะมาแกล้งไอ้นี่กัน แก้จับแกเกลเลย แก้จับเกลเลย
เฮ้ยเหี้ย เอาน้ำกูมาหน่อย แลดีแดง
VRP น้ำแดง VRP น้ำแดงครับ
แกล้งกูได้ไหม แกล้งคนอื่นบ้าง
โอเคครับ เพราะผมเป็นจอมโจรไง เปิดเผยไม่ได้ไง
จอมโจร
ใช่ รู้จักป่ะ จอมโจรคิด
กูรู้หมด แม้แต่ไหนกูก็รู้
มึงไม่รู้จักจอมโจรคิดผู้แสดงมายากลเหรอ กูเนี่ยจะแสดงมายากลให้มึงดูเนี่ย
กูไม่อยากดู
เดี๋ยวกูจะเอาไปอัพโหลดคลิปแม่งเลย
แต่กูไม่อยากดู
เออ มึงจะได้มีคนดูเยอะๆไงล่ะ
กูไม่อยากดู
เออ
กูไม่กดไลค์ให้
กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ
ผมไม่กดแชร์ผมไม่กดไลค์ไม่กด subscribe
ถ้ากดติดตามผมก็จะเจอคลิปโคตรเด็ดเลยครับ เด็ดมหาเด็ดนะครับ
ติดตาม
แล้วก็จะเจอคลิปอะไรครับกับฝันนะครับ ยอมไหมครับ ผมจะถามคำถามให้คุณนะครับ หนึ่งคำถาม คุณฉลาดวิทย์ไหม
แม่กูฉลาดกูจะหนีมึง ถ้ากูไม่ฉลาดแล้วกูจะหนีมึงยังไง
ใช่ กูคิดมึงแบบนั้นแหละ
ถ้ากูไม่ดีไรสัตว์ อะไรทำไมบอกกูทำไม
กูชอบถ่ายมึงไงล่ะ มึงมันสวยดีอ่ะ <laughs> เดี๋ยว
น่ากลัวมาก
คลิปหน้าจะทำคลิปล่าท้าผีแหละ คลิปหน้ากูจะทำคลิปล่าท้าผีมึงจะไปล่าท้าผีไหม
มึงก็มาบ้านกูดิ
ทีเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวกัน
เออ คลิปนี้ทำวันพรุ่งนี้ทำล่าท้าผีดีกว่า
ทำวันพรุ่งนี้ เออ
ว่าใครจะโดนนะครับสามคนนี้ระหว่างผม แล้วก็ใครจะโดนกันนะครับ ว่าใครจะโดนผีหลอกทั้งสามคนนี้กับผม แล้วก็ถ้ามันไม่เข้า
เดี๋ยวผมเฉลยคลิปหน้านะครับผม หน้าไอ้ชอปเปอร์เนี่ย หน้าไอ้
เออ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวก็ผมจะเฉลยหน้าของจอมโจรผู้จะแสดงมายากลในวันนี้นะครับ มายากลในวันนี้ก็คือทริปล่าท้าผี ซึ่งใครจะโดนผีหลอกเป็นคนแรกผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่มีใครรู้ครับ
โอนมาแล้ว ห้ามอู้เมือง
โอเคครับ
โอ้ ที่ไหนวะ
ถ่ายรูปหน่อยเป็นหน้าปกคลิปแชะ <laughs> ถ่ายยังหล่อเลย รอเลยนะครับ ซึ่งคลิปหน้าจะเป็นคลิปล่าท้าผีของจริงนะครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ เราก็จะไปสุสานคนเป็นนะครับทุยไม่คนละสุสานนะเพื่อน สุสานวัดจัมโบวัดตะทงครับ
วัดจัมโบ้
วัดแต่ทองข้างบนไม่
ไปครับวันนี้ก็
วันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะครับ กดตำตะไคร้มาให้นะครับ กดตำเยอะๆนะครับตะไคร้เนี่ย
มีอะไรกดให้หนูครับ
มีอะไร
บ๊ายบายนะครับ
bye bye นะครับ เจอกัน adios.